สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมได้ รับพัสดุนะคะ จากช่องแม่บ้านพอเพียงนะคะ คุณฐานิตนะคะ คุณฐานิตแก้วเครือนะคะ แม่บ้านพอเพียง คนสวยใจดีนะคะ คนเก่งอีกต่างหากนะคะ เป็นยูทูบเบอร์มือฉมังนะคะ ขายของออนไลน์ได้อย่างเก่งและก็คล่องมากเลยนะคะ ตอนนี้กิจการกำลังรุ่งเรืองนะคะ วันนี้ส่งพัสดุมาให้บ้านไร่วังพยอมไม่ทราบว่าส่งอะไรมาให้นะคะ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะคะ ว้าว แพ็คอย่างดีนะคะ อัดโฟมใส่มาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือการแพ็คของของที่มีน้ำหนักเยอะแล้วก็คลอนนะคะ นี่คือคือละปิ ขอโทษค่ะ นี่คือกะปินะคะ กะปิ กะปิ ไม่ใช่กระปินะคะ กะปิ ของเมืองระนองนะคะ คุณฐานิตแม่บ้านพอเพียงได้จำหน่ายกะปินี้ด้วยนะคะ และก็ได้ส่งมาให้บ้านไร่วังพยอมได้ลิ้มรสความอร่อยนะคะ ปิดผนึกแน่นนะคะ ไม่ต้องกลัวช้ำกลัวร่วงกลัวหล่น กลัวไหลกลัวเยิ้มออกมานะคะ แน่นมากๆนะคะ กระปุกหนึ่งถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อแม่บ้านพอเพียงได้นะคะ ช่องแม่บ้านพอเพียงคุณฐานิตแก้วเครือนะคะ กระปุก น่าจะหนึ่งร้อยบาทนะคะ หรืออย่างไรอาจจะประมาณหนึ่งร้อยบาทนะคะ กระปุกใหญ่ขนาดนี้นะคะ น้ำหนักก็ประมาณ น่าจะครึ่งกิโลนะคะ ถ้าเป็นกะปิเคยหรือกะปิกุ้งแท้นะคะ ก็กิโลหนึ่งก็ที่บ้านไร่พยอมได้ซื้อทานอยู่ก็ประมาณเกือบเกือบสองร้อยบาทนะคะ แต่น้ำหนักนี่ก็คงจะประมาณครึ่งกิโลนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะ ที่ช่องคุณฐานิตนะคะ แม่บ้านพอเพียงนะคะ ยูทูบเบอร์มือฉมังนะคะ ตอนนี้ขายของออนไลน์ได้ทุกอย่างนะคะ มีทั้งพันกล้าไม้ หลายๆชนิดนะคะ ที่ขึ้นชื่ออยู่ตอนนี้ก็คือต้นขนุนนะคะ เป็นขนุน ติดตาต่อยอดนะคะ มีหลายพันธุ์ให้เลือกนะคะ ตอนนี้แล้วก็มีขายปลาเค็มปลาแห้ง ขายกะปิ ขายน้ำปลาหวาน ขายทุกอย่างที่ได้ตังมาเลี้ยงครอบครัวนะคะ นี่คือเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ วันนี้ก็ฝากขอบคุณ ช่องแม่บ้านพอเพียงคุณฐานิตแก้วเครือด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ